ครับสัมผัสดูแล้วโอ้โหร้อนจริงครับ ร้อนเหมือนเราต้มน้ำเลยนะครับ ไม่ต้องใส่ช้อนอย่างนี้แหละ อร่อยได้โดยไม่ต้องง้อน้ำร้อน สวัสดีครับเพื่อนๆผมแบงค์ถั่วต้มนะครับกับเจี๊ยะป้าต๊าอ่วยนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนตอนนี้นะ ก็ทำงาน work from home กักตัวกันอยู่ที่บ้าน สั่งอะไรกินจนไม่รู้จะกินอะไรกันแล้วสั่งกันมามากมายจนเบื่อ ผมก็เป็นแบบเดียวกันนะครับก็คือสั่งมาทุกๆอย่างแล้วโอ้โหไม่รู้จะสั่งอะไรแล้ว วันนี้ก็เลยจะลองมาชิมหรือมาทำ มาม่าที่เขาบอกว่าอร่อยได้โดยไม่ง้อน้ำร้อนนะครับ ซึ่งอันนี้ที่เราได้มาก็เป็นรสแจ่วฮ้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไง วัตถุดิบที่เราจะทำมาม่าวันนี้เราก็มีผักนะครับผักกาดขาวรวมถึงไข่ต้มนะครับเนื้อสัตว์เราจะไม่ใส่เลยนะครับ เราทำแบบง่ายๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูกันว่ามันไม่ง้อน้ำร้อนเนี่ยมันเป็นยังไงข้างในมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆตามมาเลยครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าข้างในเนี่ย มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูกันไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับจะแกะแล้วนะครับ แกะฝาออกมานะครับ จะมีถาดแรกนะครับ เป็นถาดที่ใส่มาม่ามี เครื่องปรุงแล้วก็มีช้อนส้อมให้เราสำหรับรับทานนะครับ เดี๋ยวเราดูมาว่าข้างในจะมีอะไรนะครับ นี่นะครับ ครับข้างในก็จะเป็นถาดอย่างนี้นะครับ ถาดนี้ก็จะมี วัตถุดิบตัวนี้ไม่ใช่วัตถุดิบนะครับพูดผิด ข้างในนี้ก็จะมี น่าจะเป็นถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารนะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้แหละครับที่จะทำให้น้ำเนี่ย ที่เขาบอกว่าไม่ต้องง้อน้ำร้อน ในกล่องเนี่ยเขาจะมีบอกวิธีปรุงนะครับ ว่ามันทำอย่างไรเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับที่หนึ่งคือแยกถ้วยบนและถ้วยล่างออกจากกันก็คือสองถ้วยนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดู นี่นะครับนี่ถ้วยบนนะครับ แล้วก็นี่ถ้วยล่างนะครับนี่ นะครับถ้วยล่างจะมี นี่นะครับถุงทำความร้อนนะครับสำหรับ อุ่นอาหารนะครับซึ่งจะอยู่ในนี้นะครับ ส่วนวิธีที่สองก็คือ เขาบอกให้ใส่เส้นและเครื่องปรุง บนถ้วยด้านบนและเติมน้ำก็คืออันนี้นะครับ เราเอาเส้นเอาวัตถุดิบแกะออกจากพลาสติกใส่เครื่องปรุงแล้วเติมน้ำนะครับ แล้วเติมให้เต็มชามนะครับแต่ไม่ต้องล้นนะครับ ส่วนที่3ก็คือเขาบอกว่า แกะถุงทำความร้อนใส่ถ้วยด้านล่างนะครับก็คือถ้วยนี้ แล้วเติมน้ำ เสร็จแล้ววิธีที่4ก็คือ ใส่ถ้วยเข้าด้วยกันและปิดฝาก็คือสมมติเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็วางอย่างนี้ นะครับ แล้วเราก็ปิดฝานะครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาทำไปพร้อมกับเราเลยนะครับถ้วยบนนะครับเราก็หยิบ ทุกอย่างออกมาก่อนนะครับ นี่ นะครับจะมีนี่นะครับวัตถุดิบก็คือเห็ดอบแห้งนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะคือมาม่านะ เอาผักวาง ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับผักแบบไหนนะครับ นี่นะครับวาง ไปก่อนนะครับ นะครับผม เสร็จแล้วเราก็เอามาม่าเนี่ย นะครับ นี่นะครับใส่ กดลงไปนิดนึงก็ได้ให้มัน อยู่นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีวัตถุดิบนะครับนี่เห็ดนะครับ นะครับนี่เราก็จะได้อย่างนี้นะครับนี่ นะครับ เสร็จแล้ว มาแกะอันนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็ต้องเตรียมนะครับก็คือ ถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารนะครับนี่ นะครับ เราก็จะได้อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ เราก็ใส่อย่างนี้นะครับ ใส่วางไว้อย่างนี้เลยนะครับ ขั้นต่อไปนะครับนี่เราก็เอาน้ำ นะครับ ฮะก็เทเข้าไปนะครับ ให้ล้นชามบนก่อนนะครับ นี่นะครับ เทไปนะครับ ให้พอดีขอบโอเคได้อย่างนี้แล้ว ทีนี้พอเททางนี้เสร็จแล้วชาม ใบล่างนี่นะครับ ก็เทน้ำลงไปเหมือนกันนะครับ ให้ท่วม ถุงทำความร้อนนะครับเราก็เทลงไป โอเคครับเทแล้วนะครับ พอเราเติมน้ำปุ๊บเราก็เอาถาดบนวางเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับ แล้วตอนนี้ จะได้ยินเสียงนิดนึง เป็นเหมือนถุงทำความร้อนนี่ครับเพื่อให้มาม่านี้เดือดนะครับ เขาบอกให้ทิ้งไว้ประมาณ15นาทีนะครับ เดี๋ยวเรา รอครบ15นาทีแล้วมาเปิดดูว่ามาม่ารสแจ่วฮ้อนที่อร่อยโดยไม่ต้องง้อน้ำนี้จะเป็นยังไงนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ3นาทีนะครับเดี๋ยวจะลองสัมผัสดูว่า กล่องที่ทำให้น้ำเดือดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ครับสัมผัสดูแล้วโอ้โหร้อนจริงครับ ร้อนเหมือนเราต้มน้ำเลยนะครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆฟังเสียงน้ำเดือดนะครับที่ ถุงทำความร้อนทำปฏิกิริยาทำให้น้ำเดือดนะครับ ไอ้ผมก็เข้าใจว่าไม่ง้อน้ำร้อนมันคืออะไรอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ผมว่าสะดวกนะครับ สำหรับ อาหารฉุกเฉินเร่งด่วนอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆครับ ผมว่าใกล้จะได้กินเต็มที่แล้วนะครับเนี่ย เราเริ่มสังเกตเห็นว่าควันมันลอยขึ้นมาไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่า นะควันเริ่มลอยขึ้นมานะครับแสดงว่ากำลังเดือดได้ที่แล้วครับ เริ่มจะได้กินนะครับเดี๋ยว รอมันเดือดอีกสักประมาณสัก5นาทีนะครับ เขาบอกว่ารอประมาณ 7-15 นาทีนะครับ เราก็เลยรอแบบเต็มที่เลย15นาที นะครับ ตอนนี้ควันขึ้นแล้ว นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า มาม่ารสแจ่วฮ้อน ที่อร่อยได้โดยไม่ต้องง้อน้ำจะเป็นยังไงนะครับรสชาติเดี๋ยวเราจะเติมไข่ต้มนิดนึงนะครับ ส่วนผักอันนี้ก็เป็นเครื่องเคียงได้นะครับ ซดไปเคี้ยวผักไปก็ ดีต่อสุขภาพนะครับ คิดว่าคงจะน่าจะได้เวลาแล้วนะครับประมาณ15นาทีเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ เปิดแล้วนะครับเพื่อนๆดูตามกันไปเลยนะครับ นี่ครับโหร้อนมากเลยครับนี่ โอ้โห นี่นะครับดูเห็นไหมครับฝานี่ไอน้ำแบบ โอ้ร้อนมากครับเดี๋ยวว่าขอวางตรงนี้นะครับนี่ ครับ เดี๋ยวเรามาคลุกกันดูนะครับนี่ นะครับ โอ้โหมาม่าสุกเหมือนกันนะครับเนี่ย ผักที่อยู่ข้างล่างนี่ก็ นี่นะครับนี่ ที่ผมจับนี่ยังร้อนอยู่เลยนะครับเนี่ย โอ้โห อร่อยแล้วล่ะงานนี้ รสแจ่วฮ้อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราใส่ไข่ต้มไปหน่อยนะครับ นี่นะครับ ไข่ต้มนะครับ วางลงไป รสแจ่วฮ้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นี่เส้นนะครับ สุกกำลังดีนะครับ พอกรุบกริบกรุบกริบนะครับ ไม่ถึงกับ เปื่อยเกินไปนะครับ ขั้นแรกนะครับ เรามาซดน้ำรสแจ่วฮ้อนกันดูก่อนนะครับ ว่ามันอร่อยและร้อนขนาดไหนนะครับนี่ ขนาดต้องเป่าเลยนะครับเนี่ย ทานแล้วนะครับ ขอซดน้ำก่อน น้ำซุปนี่รสแจ่วฮ้อนจริงๆนะครับ อร่อยมาก ร้อนถึงใจเลยครับแหม เพื่อนๆถ้าทำซื้อมาทานนะ ซดน้ำต้องระวังนิดนึงนะครับ ขออีกคำหนึ่ง อร่อยมากครับ เดี๋ยวลองเส้นดูนิดนึงนะครับ อร่อยมาก นี่นะครับ ไม่ง้อน้ำร้อนก็อร่อยได้ เครื่องเคียงผัก น้ำซุป อร่อยมากครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจี๊ยะป้าต๊าอ่วยด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ ผมต้องซดน้ำทีนึง สุดยอด